บทที่905การเจรจา ขอบคุณสำหรับกำลังใจของท่านแต่ข้ารู้สึกว่าข้ายังห่างไกลจากจักรพรรดิถ้าข้าอยากเป็นจักรพรรดิข้าเกรงว่า จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางกล่าวว่าเราจะให้การสนับสนุนเจ้าในเรื่องนี้และบรรพบุรุษต้นไม้ก็จะให้การสนับสนุนเจ้าเช่นกัน จักรวรรดิไตเฉินของเราต้องการจักรพรรดิเช่นเจ้าเมื่อเจ้าเป็นจักรพรรดิเท่านั้นเจ้าจะกลายเป็นจักรพรรดิที่ดีขึ้นได้ เป็นการดีที่จะระดมพลังแห่งแหล่งกำเนิดชีวิตเพื่อมีส่วนสนับสนุนต่อจักรวรรดิไตเฉินมากขึ้น หัวใจของเสี่ยวซานสั่นไหวจู่ๆก็เข้าใจอะไรบางอย่างและรีบพูดขึ้นว่าถ้ามีวันที่ข้าเป็นจักรพรรดิจริงๆความกรุณาของฝ่าบาทข้าจะไม่มีวันลืมและสิ่งที่ฝ่าบาทต้องการข้าจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน จักรพรรดิแห่งสวรรค์เทียนหยางยืนขึ้นเดินไปหาเขาแล้วตบไหล่ของเขาจากนั้นเดินไปที่หน้าต่างโดยหันหลังให้เสี่ยวซานและพูดว่าไม่นานมานี้เจ้าควรรู้เกี่ยวกับการล่มสลายของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ ใช่เสี่ยวซานก็ลุกขึ้นยืนและหันไปทางของเขา จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางถอนหายใจและกล่าวว่าในวัยของเรามีการพิจารณามากขึ้นเกี่ยวกับพลังงานชีวิตของเรา พลังงานชีวิตของเรามีข้อได้เปรียบในเรื่องนี้แต่อดีตจักรพรรดิอสูรคริสตัลก็มีโอกาสพิเศษมากมายเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีโอกาสพิเศษมากมายซึ่งทำให้นางมีอายุยืนยาวกว่า 3,000 ปีจักรพรรดิของเราทุกคนกระตือรือร้นอย่างยิ่งสำหรับพลังงานชีวิต และตระกูลต้นทองฟ้าของเจ้ามีพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดนี่คือเหตุผลพื้นฐานที่กลุ่มของเจ้าได้ถูกเป็นเป้าหมาย แม้ว่าเจ้าจะสามารถเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคตแต่ก็ยากที่จะปกป้องกลุ่มอย่างสมบูรณ์เจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสี่ยวซานพยักหน้าและพูดว่ามีความคิดบางอย่างจริงๆข้าคิดว่าการปิดกั้นนั้นแย่กว่าการหลบเลี่ยงแทนที่จะถูกโล่เป็นการดีกว่าที่จะปลดบล็อกในเชิงรุก คราวนี้ข้ามาที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อประเมินข้าหวังว่าศาลบรรพบุรุษสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้ ข้าต้องการให้พวกพ้องของข้าไปที่เมืองใหญ่แยกกันเพื่อรวบรวมพลังงานชีวิตสำหรับเมืองใหญ่ๆเมื่อพวกเขาสามารถรับประกันความปลอดภัยได้แน่นอนส่วนใหญ่อยู่ด้านข้างของอาณาจักรไตเฉินของเรา จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางหันกลับมามองเสี่ยวซานด้วยดวงตาที่เร่าร้อนความคิดของเจ้ากล้าหาญมากจงเจาะจง เสี่ยวซานกล่าวอย่างเคร่งขรึมข้าชัดเจนมากเกี่ยวกับปัญหาของตระกูลต้นทองฟ้าซึ่งไม่ได้รับการแก้ไขโดยบรรพบุรุษต้นไม้ในตอนนั้น การฟื้นตัวของบรรพบุรุษต้นไม้ทำให้เรามีความสามารถในการเชื่อมโยงชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้นเช่นเดียวกับความสามารถในการให้ชีวิต โดยเฉพาะเผ่าพวกเราที่อยู่เหนือระดับราชามีความสามารถที่แข็งแกร่งในการรวมพลังชีวิต หากมีราชาเช่นนี้ในเมืองหลักพลังงานชีวิตรอบๆเมืองหลักก็สามารถรวมเข้ากับเมืองหลักได้ ดังนั้นจะเป็นประโยชน์แก่เผ่าพันธุ์ในเมืองหลักยิ่งความแข็งแกร่งของเผ่าเรายิ่งใหญ่ขึ้นและมีพลังชีวิตที่สามารถควบแน่นได้มากขึ้นตามด้วยแหล่งพลังงานแห่งชีวิตที่นำทางโลกเพื่อปรับปรุงระดับชีวิตของตัวดูดซับ สำหรับข้าเกี่ยวกับเผ่าเราพวกเขายังสามารถใช้พลังชีวิตแบบนี้เพื่อปลูกฝังครั้งนี้ข้านำผู้อาวุโส36คนและแต่ละคนมีความสามารถดังกล่าว ในเมืองใหญ่บางเมืองอาจมีเป็นผู้อาวุโสมากมายเช่นนี้ประจำการเพื่อให้บรรลุการทำงานที่ดีขึ้นของการควบแน่นพลังงานชีวิต จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางพูดอย่างครุ่นคิดความคิดของเจ้าน่าสนใจมากอย่างไรก็ตามเจ้ายังบอกด้วยว่าเผ่าพันธุ์ของเจ้ามีอยู่ราวกับขุมทรัพย์แห่งสวรรค์และโลกและเป็นปัญหาในการรับรองความปลอดภัย นอกจากนี้หากระดับราชาของเจ้าออกมาทั้งหมดและเมืองแห่งต้นไม้จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเผ่าพันธุ์ของเจ้าจะเป็นอย่างไรในอนาคต เสี่ยวซานกล่าวโดยไม่ลังเลเป็นกลางตำแหน่งที่เป็นกลางอย่างยิ่งมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเมืองใหญ่ถ้าท่านอนุญาตแม้แต่อาณาจักรเทียนอยู่เราสามารถไปทุกเมืองใหญ่ได้ แต่เราไม่ทำการแทรกแซงใดๆกับมันในด้านอื่นๆสมาชิกทุกคนในกลุ่มของเราที่ไปยังเมืองหลักต้องได้รับการปกป้องโดยผู้ปกครองที่แข็งแกร่งของเมืองหลักและเรามีหน้าที่รับผิดชอบในการกลั่นพลังงานชีวิตและช่วยให้ปรับปรุง ข้าได้คิดมากเกี่ยวกับปัญหาที่กลุ่มของข้าต้องเผชิญอย่างที่ท่านพูดแม้ว่าข้าจะเป็นจักรพรรดิก็เป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องสมาชิกทุกคนในกลุ่ม สำหรับหลายชั่วชาติเราเป็นเหมือนทรัพยากรที่มีอยู่เนื่องจากเป็นกรณีนี้เราจะทำให้ทรัพยากรของเราดีขึ้นเพื่อช่วยผู้ที่ต้องการและกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากขึ้นและต้องได้รับการปกป้อง ด้วยวิธีนี้ครอบครัวของเราจะอยู่รอดตลอดไปแม้ว่าวิธีนี้จะไม่ดีเท่ากับการปล้นพวกเราโดยตรงแต่พลังงานชีวิตของเผ่าจะได้มาโดยตรงในระยะยาวจะดีกว่า ยิ่งนานพลังงานชีวิตที่เผ่าของเราสามารถนำมาได้ก็จะยิ่งมากเท่านั้น นอกจากนี้เราจะกระจายตราประทับของบรรพบุรุษต้นไม้ไปทั่วทั้งทวีปเพื่อให้ความรุ่งโรจน์ของบรรพบุรุษต้นไม้ส่องแสงได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันเราจะกระจายพลังของบรรพบุรุษต้นไม้และรวมพลังชีวิตของต้นไม้โลกที่จะหล่อเลี้ยงทวีปนางฟ้าของเรา เราต้องการเพียงบางส่วนทิ้งไว้เบื้องหลังในเมืองแห่งต้นไม้ หากศาลบรรพบุรุษอนุญาตให้เมืองแห่งต้นไม้อยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลของเราเสมอมันจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางไม่มีส่วนแย้งโดยตรงแต่ดูเหมือนจะหายไปในความคิดและหันไปทางหน้าต่างอีกครั้ง นอกหน้าต่างเจ้าสามารถมองเห็นลานบ้านของบรรพบุรุษภายนอกและมันเป็นความรู้สึกที่มืดจากอากาศด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้าง หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางก็พูดว่าแล้วเจ้าล่ะเจ้าจะเลือกอยู่ในเมืองแห่งต้นไม้หรือในศาลบรรพบุรุษหรือไม่ เสี่ยวซานกล่าวว่าทุกเมืองใหญ่มีผู้คนในตระกูลของข้ารวมพลังชีวิตไว้สำหรับพวกเขาในฐานะที่เป็นแก่นแท้ของทั้งทวีปศาลบรรพบุรุษของเราจะไม่มีพลังชีวิตที่ควบแน่นได้อย่างไร ข้าเป็นเหมือนจักรพรรดิที่เต็มใจที่จะเป็นแก่นแท้พลังชีวิตของศาลบรรพบุรุษควบแน่นพลังชีวิตเพื่อราชสำนักให้พลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดแก่จักรพรรดิ เพื่อช่วยท่านแก้ปัญหาพลังงานชีวิตข้าเชื่อว่าด้วยการปรับปรุงการควบคุมพลังงานชีวิตของข้าข้าจะทำให้ท่านมีอายุขัยยาวนาน เจ้าได้อะไรบ้างถ้ามันเป็นสิ่งที่เจ้าพูดจริงๆข้าก็เกรงว่าเจ้าจะไม่สามารถออกจากราชสำนักและเจ้าสามารถนั่งที่นี่ได้เท่านั้นจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำเสี่ยวซานพยักหน้าเงียบๆและพูดว่าถูกต้องแต่มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มของข้าที่จะเดินไปจริงๆท่านอาจเดาได้ว่าบรรพบุรุษต้นไม้ไม่ได้ตื่นขึ้นจริงๆความจริงที่ว่ามันถูกรวมเข้ากับโลกแล้วและอย่างมากที่สุดก็คือการปลุกสัญชาตญาณบางอย่าง ข้าได้รับการอนุมัติจากบรรพบุรุษต้นไม้แล้วและสามารถนำพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้ในระดับหนึ่งแต่ภายในขอบเขตที่กำหนดเท่านั้น ความรุ่งโรจน์ของบรรพบุรุษต้นไม้ไม่เพียงพอเพื่อปกป้องเผ่าของเราทุกที่ในแผ่นดินใหญ่ และหากข้าสามารถเป็นแกนหลักของศาลบรรพบุรุษได้ทัศนคติของจักรพรรดิทั้งหมดที่มีต่อครอบครัวของเราจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน และความปลอดภัยของครอบครัวของเราจะได้รับการรับรองมากขึ้น ในเวลาเดียวกันศาลบรรพบุรุษจะเป็นแกนหลักของทวีปถ้าข้าสามารถดูดซับพลังชีวิตที่นี่ได้อย่างต่อเนื่อง มันจะไม่เพียงแต่ช่วยลานของบรรพบุรุษเท่านั้นแต่ยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาของข้าเอง บางทีหลังจากหลายปีข้าอาจจะมีความเป็นไปได้ของการเป็นบรรพบุรุษต้นไม้ที่สองชีวิตของข้าก็ยืนยาวเช่นกัน จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางพยักหน้าและกล่าวว่าความคิดของเจ้าโดดเด่นกว่าแผนเดิมของข้า เดิมทีข้าต้องการแนะนำให้เจ้าอยู่ในศาลบรรพบุรุษแต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเมืองหลักทั้งหมดจะได้รับพรของตระกูลต้นทองฟ้าและกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นกลาง อย่างไรก็ตามหากเราสนับสนุนให้เจ้าเป็นจักรพรรดิ มีอะไรดีสำหรับอาณาจักรไตเฉินตำแหน่งที่เป็นกลางของเจ้าต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันกับอาณาจักรเทียนหยู เสี่ยวซานกล่าวว่าตระกูลต้นทองฟ้าของเรายังคงเป็นพืชประเภทหนึ่งและมีแนวโน้มที่จะเป็นกลางอยู่เสมอ หากวันหนึ่งจักรวรรดิเทียนหยูและจักรวรรดิไตเฉินของเราจะเข้ากันไม่ได้ใช้แหล่งกำเนิดพลังชีวิตของพวกเขาและกลับมาที่จักรวรรดิไตเฉิน เมื่อถึงเวลานั้นหากผ่านไปหลายปีการอพยพของเผ่าของเราจะสั่นคลอนแหล่งที่มาของมัน ดวงตาของจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางเป็นประกาย ข้าชอบอารมณ์ของเจ้าเตรียมพร้อมสำหรับวันที่ฝนตกและวางแผนในอีกพันปีดีมาก ข้าเห็นด้วยกับความเป็นกลางของเจ้าแต่การได้รับการอนุมัติจากอาณาจักรเทียนหยูไม่ใช่เรื่องง่าย